ตาม
รายการนี้เป็นรายการสยองขวัญ ที่มาจากห้องม.2/1ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมไปสัมภาษณ์ผีตนแรกของห้องนะคะ
ตามไปเลยค่ะนำค่ะ
ใครดีแล้วเนี่ย
มันมั่วสุมกัน
นี่ค่ะ ผีคนแรกของเรานะคะน่ากลัวไหมล่ะคะ
ขาดลำโอ้โห นักโทษประหารแน่นอนเลยเนี่ยหน้าตาแต่ละคนอมทุกข์ทั้งนั้น สวัสดีค่ะคุณต่ายคุณต่ายทำอะไรคะ
ใส่อะไรอ่ะ
คุณต่ายคะคุณต่ายมองกล้องเลยค่ะคุณต่าย ไอ้เยอะ น่ารักค่ะทำอะไรคะ โอ้ฟังเพลงค่ะ ดูก็รู้อ่ะเมื่อกี้เพิ่งหลับมาแมบๆค่ะ
ต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์
ดังๆหน่อย
ผู้คนที่ มีการแบบ
ทำผมอะไรอย่างเงี้ย
ทำผมได้ดีมากเลยค่ะตามมา
ทางตะกล้องค่ะ
เฮ้ย นี่ค่ะ มาตอนนี้สามารถทำผมได้ดีมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับกูได้ไหม เออเนี่ยที่จริงเขาชอบมาถ่ายวิดีโอแบบไม่ฟิตมาเก็ตกัน
อ๋อเหรอ ทำแล้วคุณทำอะไรคะ ช่างผมทำอะไรคะ
แต่งฟิกให้ป้าอ่าน
เขาเป็นเบอร์ป้าให้แกนะ
โอ้นี่ลายมือเหรอคะ
เออ
ช่างแพทย์ในอนาคตเหลือเกินค่ะ
อย่าไปกวนมัน
เออฟิกป้าจะอ่านฟิก
อ๋อเหรอคะแล้วคุณแม่ว่าคุณทำอะไรคะทำเพลงค่ะฟังเพลงเหรอคะโอ้โหสุดยอดค่ะคุณริวทำอะไรคะโอ้โหผมเปลี่ยนเสร็จแล้วค่ะอ๋อเหรอคะค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปเจอเพศที่แปลกที่สุดในห้องค่ะ
ตามไปเลยค่ะ
ใคร
เพศที่แปลกที่สุดนะคะนี่แหละค่ะ
ใครอ่ะ
นี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพทแท็กซี่ค่ะ แท็กซี่ทำอะไรคะ
มึงมาทักกูกี่รอบแล้ว
แท็กซี่ทำอะไรคะ
กูบอกมึงแล้วเรื่องอะไรล่ะ
มึงขี้เหรอ
ฮะ
ทำอะไรคะ
กูบอกมึงกี่ครั้งละ
อ๋ออ่านหนังสือค่ะโอ้โหดูหุ่นค่ะหุ่นค่ะหุ่นเพรียวค่ะโอ้โห คุณแตงคะคุณแตงทำอะไรคะ
แต่งรูปแต่งรูป
แต่งรูปเหรอคะรูปอะไรคะ รูปอะไรไหนดูคะ
ลูกฉันเสียไป
เอาละคะโอ้โหไม่น่าถามค่ะ นี่คือเพศที่แปลกที่สุดของห้องนะคะต่อไปแล้วก็จะไปชมนะคะ เด็กเรียนของห้องค่ะเราไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กเรียนทำอะไรคะเด็กเรียน เด็กเรียนคะเอาคุณมองกล้องเลยสิคะ นี่ค่ะทำอะไรคะ เด็กเรียนทำอะไรคะ ทำอะไรคะ อ๋อฟังเพลงค่ะคุณนะคะ คุณแหละคะ
ทำไมนะ
อ๋อหายใจทิ้งค่ะขอบคุณค่ะสะอาดของห้องค่ะความสะอาด สุโคยมากค่ะความสะอาด โอ้โหไม่อยากจะพูดสวัสดีค่ะมึงมาจากไหนคะ
มาจากห้องสองอยากเรียนเก่งเลยเพราะอยู่แล้ว
อ๋อเสลอว่างั้นอ่ะ
โอ้ยเล็ก เก่งขนาดแล้วเหรอเก่งไหมว่าไอ้เจ๊ได้เล่าหนึ่งก็พอแล้วอะไรครับคนหนึ่งไม่เนี่ยค่ะเป็นคณะตลกนะคะที่เป็นผู้แข่งของห้องนะคะ
เอาเหรอคะ
มันตลกได้แค่นี้ค่ะนี่มันไม่มีทุนนะคะ
เอาหอค่ะ
แต่ที่นี่บุยบุยเลยค่ะ
อุ๊ยโอ้โหไม่ต่างกันเลยนะคะ
นี่คือก้อนสีคนที่สองของประเทศไทยค่ะ
ก็ตีค่ะฝาแฝดก็ตีค่ะตามหามานานค่ะ
โกสีอารัมบอยนี่โกสีอารัมบานค่ะของข้างโอ้โหอะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณต่ายคุณโผล่มานี่เนี่ยคุณมาทำอะไรคะเนี่ย โอ้โหเขียนอะไรคะคุณบอล มึงตอบกูหน่อยดิบอล
เอ็ม เอ็มไม่ใช่เอ็ม
เขียนอะไรคะเนี่ย นักเขียนกระดานค่ะ โอ้โหนี่กำลังยืนแอคท่าถ่ายรูปค่ะ โอ้น่ารักค่ะน่ารักน่ารักมากอ๋อค่ะ
มันเป็นปกติอะค่ะ
เอาดูค่ะนี่เขียนอะไรคะนี่ โอ้โหจีจี้รักโน้ตนะคะสุดยอดชัดเจนค่ะ สวัสดีค่ะคู่รักแห่งห้องค่ะ สู่คู่รักของห้องม.2/1นะคะคุณทำอะไรคะเอามองกล้องสิคะ
ผมนอนครับ
นอนเหรอคะเพิ่งนอนเมื่อกี้นี่นะคะตอนนี้ฉันยังไม่มาคุณคือนั่งจีบกันดีเลยเอาคุณแคทคะ คุณแคทคะคุณแคททำอะไรคะแค่นี้ไม่ต้องอายค่ะมีแฟนหล่อสักเปล่า อ๋อเหรอคะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคุณกีค่ะคุณกีเป็นอะไรคะ
สัมภาษณ์ คุยอ้าว
โอ้โหจมูกเป็นอะไรมันๆคะ
เป็นคน
อ๋อเป็นคนนึกว่าเป็นควายเนี่ยตัวดำๆครับกลับมาที่จุดเดิมนะ
ไป
ทำอะไรคะคุณสีดา
เชียงเมี่ยงนี่มันเป็นคนที่แบบ
ชักว่าวโอ้โหแรงค่ะไหนดู
เกณฑ์เมื่อวานบอกว่าแฟนแกไม่ได้ทำให้
ฮะ
เมื่อวานแกบอก
ไปเลย
แฟนแกไม่ได้ทำให้
เอายัง
เอาเลย
ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมมาดูคนที่โอที่สุดในห้องม.2/1ค่ะ
ใครคะหล่อที่สุด
เออค่ะ
เอออ๋อเออที่สุดค่ะ
นี่คือค่ะคนที่นั่งค่ะ ค่ะ เป็นไรบ้างคะมินดี้ ค่ะ
อุ้ย โมแล้วค่ะโอ้ หน้าตาดูเดือด พิธีกรเราจะตายไหมเนี่ยโอ้ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะนี่คือสภาพห้องเรียนที่เละเทะตุ้มเป๊ะของม.2/1นะคะ จะบอกว่าให้ดูป้ายค่ะถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่2/1ชัดเจนค่ะ มองนะคะโอ้โหแต่ละคนค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้กันโอ้โหสุดยอดค่ะ ดูเด็กเรียนค่ะนั่งเมาอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ โอ้โห ที่เดิม อ่าฮะ นี่เด็กเรียน เด็กอัจฉริยะของห้องเลยค่ะ อนาคตของชาติ สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก ชาติล่มจม
ครับสวัสดีครับ
คุณทำอะไรคะ อ๋อฉันถามไปแล้วฉันลืม โอ้โห Oh no สภาพของคุณสุดยอด คนนี้ก็ไม่ละจากโทรศัพท์เลยนะคะ โอ้โหทำอะไรคะ แค่นี้คุณกินน้ำเหรอคะ คุณไม่ถามดิฉันสักหน่อยเหรอคะ โอ้โห ทั้งหวีทั้งน้ำ นี่คือเด็กเรียนของห้องค่ะ โอเค ห้องหนึ่งนะคะ ห้องหนึ่ง คุณพิธีกรคะ เราจะไปไหนต่อดีคะ ไปไหนดีคะ
ไปหาโกตีกับตัวจิ๋ว
<laughs>
แล้วเขาคนติดแฟนเหรอ
โอ้โอ้ โอ้โห ทะเลาะกันนะ
อันนี้นะคะสองผัวเมียภรรยา
วิ่งจากภาษาลาวว่าอะไร
แล้วนะคะ
เออ นั่นแหละ มันคือเออเป็นกระป๋อง
นี่คือสองผัวเมียภรรยากำลังทะเลาะกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโฟกคุณฟันคุณโฟกทำอะไรคะ เมื่อกี้ยังนั่งเล่นอยู่เลยตอนนี้พับนกแล้วคะ อ๋อที่ฉันด่าไปว่าหายใจทิ้งนี่คุณเอามาใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ สุดยอดค่ะ สุดยอดสุดยอด โอ้โห นี่นะคะนักดนตรีค่ะ นักดนตรีของห้องคุณทำอะไรคะ
อ่านหนังสือกีตาร์ค่ะ
อ่านหนังสือกีตาร์เหรอโอ้โห สุดยอดค่ะ ของความเป็นคนเลยค่ะ นอกจากจะเรียนเก่งแล้ว โอ้โห ยังรักในดนตรีอีกนะ สุดยอดค่ะ โอ้มุมอะไรกันคะ มุมอะไรกัน เราจะเข้าไปดูค่ะ เขามุมอะไรกัน โอ้โห มุมดูโทรศัพท์คุณฟุกนี่เอง นี่ค่ะนั่นเรื่องของ
งานนี่เหรอโรงเรียนเขา
แฟชั่นยิ่งใหญ่ของห้องเรา
วิ
แม้กระทั่งดนตรีเผาศพกัน
เปิดช้าๆเขาจะดูด้วยอะไร โรงเรียนที่เขาเล่า มารีวิทไง
คลิปเหรอคลิปเหรอ
อีฟูสวยอะมึง
ดูอะไรแกดูอะไร
รูปมารีวิทไงจ๊ะ
จริงเหรอ
ถามได้ไม่ใหญ่
ไปไกลๆไป อยู่ห้องอื่นอะไปไกลๆอย่ามาแตะแถวนี้ โอ้คุณตายค่ะ คุณตาย คุณตายเล่นกล้องหน้าดูอ่ะ โอ้เดือดตายค่ะ โอเคค่ะ ซึ้ง สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะทำอะไร แนนรักใครคะ
แม่รักแม่ค่ะแม่รักแม่แม่รัก
แนนรักแนนเหรอคะ โอ้โห โอ้ยมืดเลยค่ะ อันแน่แน่แน่ นิดนึงอ่ะ นิดนึงอ่ะ